อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดี
พบกับพวกเรานะครับ รายการฟองฟอด Sunday นั่นเอง
ครับ
นะครับ ก็กับทีมงาน Engineer ฟองฟอดนะครับก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ออกรายการนะครับ แนะนำเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่รู้จักอ่ะแนะนำตัวนิดนึง
ครับก็ชื่อบอมนะครับหรือว่าอิทธิวัฒน์ไพศิลป์นะครับก็เป็นในส่วนของ Technical Support นะครับใน AppliCAD
อ่านะครับ ชื่อน้องบอมนะครับเป็น
ครับ
Technical Support นะครับ ดูแลลูกค้านะครับ เวลาเรามี ลูกค้าเราซื้อซอฟต์แวร์ไปนะครับ เราก็จะมีหน้าที่ให้คำปรึกษานู่นนี่นั่นไปนะครับจากทีมงานคุณภาพของเรานั่นเอง
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับโหวันนี้ มาในธีมของแบบว่านะ
อ่ะ
มาล็อกเลยเป็นกีตาร์เลยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับว่าที่มาที่ไปของเจ้ากีตาร์ตัวนี้จริงๆอันเนี้ยกีตาร์ตัวนี้นะครับต้องเกริ่นให้เพื่อนๆนิดนึงเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับ
เคยเปิดตัวไปในงาน SolidWorks Innovation Day ของเรานะครับ
SolidWorks ใช่
ที่ไบเทคบางนาเราจะมีน้องเขาชื่อน้องอะไรนะ
น้องจุงครับ
น้องจุงนะครับ มาเล่นกีตาร์ตัวนี้ให้ดูเป็นที่เขาเป็นเล่นกีตาร์เก่งๆเด็กๆนะครับ
ใช่
โอเคนะครับ ก็เขาลองเล่นให้ดูเรียบร้อยแล้วเสียงแบบโห ดุดันมากนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกๆเลยนะครับกับเจ้ากีตาร์ตัวนี้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ แล้วออกแบบยังไงแล้วใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และในสำหรับ อี พี แรก
ครับ
สำหรับการการ DIY Guitar ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้ว
ได้ครับ
อี พี ต่อไปก็จะพาเพื่อนๆไปดูในการทำจริงๆว่าทำยังไงด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้องบอมนะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ที่มาที่ไปของการออกแบบเจ้ากีตาร์ตัวนี้มันมาเป็นปานไปยังไงนะครับ ถึงออกมาเป็นทรงแบบนี้ได้
อืม
นะครับ
นะ ก็คือจริงๆกีตาร์ตัวนี้นะครับเกิดจากไอเดียของพี่ชิมนะครับหรือว่าคุณประภาสที่เป็นเจ้าของบริษัท
อืม ครับผม
AppliCAD นี่แหละนะครับเหมือนว่าแกชอบกีตาร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช่แกเล่นดนตรีอยู่แล้วสมัยแกหนุ่มนี่คือแกผิวมากนะ
อืมเล่นดนตรี ครับ เฮ้ยแกยังหนุ่มอยู่นะ
เอาละ
เออโอ้
อ่านะครับพี่ชิมยังหนุ่มอยู่นะครับอ่า
เออใช่
เสร็จแล้วคือแกก็หาคนที่แบบอยากทำกีตาร์ให้แกนะครับแกมีไอเดียแล้วนะครับหนึ่งแล้วก็สองก็คือแกมีบุคลากรนะครับอ่าแกก็เลยหาแกก็เลยเจอผมนี่แหละ
ครับผม อืม
พอดีผมก็ชอบเล่นกีตาร์เหมือนกันนะครับแล้วผมก็เป็นเหมือนว่าชอบแกะชอบไปรื้ออะไรนะครับ
อืม อ่าครับ นักนักประดิษฐ์นักประดิษฐ์
นักประดิษฐ์ครับ DIY นะครับ
เนี่ยดีไอ วาย ครับ
อ่า เสร็จแล้วแกก็ให้โจทย์หนึ่งว่าแกอยากได้กีตาร์ตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนมีตัวเดียวในโลก
อ่าเป็นไงล่ะ
อ่าไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ อ่าแกให้โจทย์มาแค่นี้นะครับ
ครับโอ้โหโคตรกว้างนะ
ใช่กว้างเลย ผมก็ไปนั่งหานะผมก็ไปนั่งเข้า Google เนี่ยแหละไปหาไอเดีย
อืม
เสร็จแล้วผมไปเจอไอเดียก็คือมันจะเป็นกีตาร์ตัวหนึ่งที่เป็นตัว V ครับ
อื
อ่าเป็น shape V ของ Gibson อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ
ม ครับซึ่งมันก็แบบเห็นบ่อยแล้วนะ
ใช่เห็นบ่อยแล้วปุ๊บผมปิ๊งไอเดียเลย แอปอ่าโลโก้ AppliCAD นะครับมันเป็นตัว A
อ่านะต้องเป็นตัว
อ่า
A แน่นอนถ้า AppliCAD ทำแล้วนะครับ
ใช่ก็เลยใช้
ก็เลยกลายเป็นแบบนี้มา
ถูกต้องครับ
ซึ่งตัว A นี้ก็จะเป็นเป็นรูปเป็นโลโก้
ใช่
ของ AppliCAD จริงๆด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ
จากนั้น
แล้วยังไงครับขั้นตอนในการในการออกแบบ
คือตอนแรกผมก็ดีไซน์จากไอเดียเลยก็คือเอาไปเข้าดีไซน์ใน ทรี ดี Experience นี่แหละนะ
ครับ
ก็คือ สาม ดี Experience สเก็ตขึ้นมานะ
อ่า ขึ้นมาก่อนขึ้นเป็นตัว body มา
ใช่ก่อนเดี๋ยวผมก็เอาภาพไปแหละเข้าไปโหลดแล้วก็ไปแปะเป็นพื้นหลังเนาะเสร็จแล้วก็อ่าสเก็ต
อืม อ่าแล้วก็สเก็ตตาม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 ภาพไป
ถูกต้องครับได้ทูตออกมานะครับ ก็หาว่าเฮ้ยมันได้ทรงไหม
อืม
มันเหมือนว่าถ้าพายแล้วมันจะติดศอกอะไรไหมเนี่ยครับ
อ่า
อ่ะเสร็จแล้วเราคือเราก็ผ่านส่วนนั้นมา
ครับ
อ่ะแต่ว่าดีไซน์ของตอนนั้นอ่าทั้งหมดตอนแรกคือเราดีไซน์ไว้ที่เป็นไม้ก่อนนะ
ทั้งหมด ครับ
นะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่มี solution หรือว่าความรู้เกี่ยวกับ
อ่าแล้วนะ พอทำ ทรี ดี เอ็กซ์ เสร็จรู้สึกว่าเราจะต้องเข้าใน SolidWorks ด้วยทั้งหมดเลยเนี่ย
อ่าอ่า
part เพราะว่ามันมีแบบเล็กๆน้อยๆมีนู่นนี่นั่นเต็มเลยเราต้องทำใน
อ่า
SolidWorks ด้วยเอามาประยุกต์กับ SolidWorks เพราะฉะนั้นเราก็ export จากตัว ทรี ดี เอ็กซ์ มา
อ่าใช่ครับ
เป็นเป็นตัว body ที่เราเห็นมา
ถูก
นอกนั้นก็คือมาลองประกอบดูใน SolidWorks เพื่อให้มันง่ายนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
อะไรแบบนี้ประยุกต์ใช้ทั้งทั้งหลายซอฟต์แวร์เลยเพราะฉะนั้นในนี้ใน
ใช่
SolidWorks เราทำส่วนไหนของตัวกีตาร์บ้างพี่บอม
ใน SolidWorks จริงๆก็คือ
ทุกส่วน
อ่าถ้าเป็นดีไซน์จริงจะเป็นตัว body
อ่า
นะครับแต่ถ้าเป็นอันอื่นก็จะเป็นงาน draft
เพราะว่าเราได้เราได้ส่งเขา outline ของตัวตัวตัว A มาแล้วเราก็มานั่งเจาะ pick up นู่นนี่นั่นช่องใส่อุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในตัวใน SolidWorks แบบนี้อ๋อโอเคนะครับ
ถูกต้อง นะครับ
แล้ว
ซึ่งเดิมอ่ะ
อืม
เรามีกีตาร์อยู่แล้วอ่าเราก็จะ
ครับ
custom ด้วยจริงๆมันก็มีกีตาร์ที่เป็นแบบไปแล้วแต่ว่ามันเป็นกีตาร์ที่พังไปแล้ว
อืม อ่ากีตาร์ที่เสียแล้วนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะไปเอาอะไรเข้ามาประยุกต์ใช้อย่างนี้เหรอ
นะครับกีตาร์เสียแล้วนะครับ ใช่ตอนตอนแรกก็คิดว่าจะเอาอะไรทุกอะไรทุกชิ้นเปลี่ยนแค่
อ่า
body นะครับ
อ๋อก็คืออารมณ์ประมาณว่าเอาเอา body ออกของยังมีอยู่เหมือนเดิมก็ใส่กลับเข้ามาแค่นั้นเอง
อ่า ใช่
อ่าแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่บอม
อ่ะจากนั้นเราก็ชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับเราก็ดับ
อ่า
ดับดับพวก volume พวกคออะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อคือคำว่า draft คือขึ้นรูปเป็น ทรี ดี โมเดล
ใช่ขึ้นรูปเป็นเพื่อที่จะ
โอเคเพื่อที่จะไป assembly
ใช่ assembly หาว่าจุดมัน
อ่า เหมาะไหม
ชนกินเนื้อใช่
นู่นนี่นั่น
นะครับ
ครับ
จากนั้นนะครับเราก็เขียนขึ้นมา สุดท้ายนะครับผมก็มีโจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือโจทย์จากพี่ชิมแหละ
อืม ครับ
อยากได้ไฟนะครับอ่าอยากได้ไฟนะครับ
นั่น
ก็คือ ก็ไปนั่งคิดหาอยู่ สุดท้ายอยากได้ไฟแล้วก็ผมคิดว่าถ้าใส่ไฟไปอ่ะ มันคิดว่าคงไม่สวยหรอกถ้าออกข้างเดียวก็คือผม
อ่า ถ้าเป็นไม้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นไม้
เออถ้าเป็นไม้แล้วมันใส่ไฟมันจะไปใส่ยังไงใช่ไหมมันก็จะแปลกๆว่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นวัสดุที่เป็นใสๆอย่างนี้
ประมาณนั้นก็เลยต้องหา
อ่านะครับ
solution ใหม่หา material ใหม่นะครับ
โดยเฉพาะว่างานตัวนี้นะครับที่พี่บอมเขียนมาเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นวัสดุไปแล้วก็คือมีการ
ใช่
assembly กันมีการประกอบอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้ก็เอาไปผลิตจริงด้วย นะครับการผลิตจริงเนี่ยก็คือเราใช้เทคโนโลยีของตัว
ใช่
ทรี ดี Printer ของเรา
ใช่
นะครับปริ้นวัสดุข้างหน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับทั้งลูกทั้งก้อน body เนี่ยก็คือเป็นเรซิน
ใช่ถูกต้อง
ที่เราปริ้นออกมาได้เลยจากเครื่องปริ้นที่เรามีอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้จากจากที่ดูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นใสๆอย่างเดียวนะพี่บอมมันมีลายอะไรอยู่ในนี้อีกด้วยทำยังไงครับอย่างนี้มา
อ่า
ที่มาที่ไปของลายคืออะไรลายเนี่ย
จริงๆคือ AppliCAD เรามีเครื่องปริ้น ทรี ดี ที่เป็น solution อยู่แล้วแล้วเครื่องปริ้น
ครับ อืม
ทรี ดี ล่าสุดที่เข้ามาคือมันสามารถปริ้นเป็นลาย สาม ดี
ก็คืออ๋ออยู่ในนั้นได้เลย
ใช่คือ
ไม่ใช่แค่ว่าปริ้นเป็นแค่ใสๆขึ้นมาเป็นวัตถุนู่นนี่เป็นก้อนนู่นนี่นั่นอะไรคือสามารถใส่อะไรเข้าไปในนั้นด้วยก็ได้ปริ้นอะไรเข้าไปพร้อมๆกันเลยก็ได้
ถูกต้องครับคือถ้ามาดูใกล้ๆสังเกตว่าเนื้อดอกไม้มันจะเป็นทรี
อ่า เป็นทรีดี
ดี เลยมันไม่ใช่แบบเอาเหมือนเอาสติ๊กเกอร์มาใช่
มันไม่ใช่พ่นสีเข้าไป อ่า
นะครับ
ยังไงล่ะจริงครับจากนี่ดูจากเพื่อนๆดูครับมันมีความหนาด้วยนะ
อ่า
มีความหนามีความนูนมีความผิวของดอกไม้ด้วยอะไรด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้รู้สึกว่าหลายซอฟต์แวร์ประยุกต์รวมกันนะลายดอกไม้เนี่ยขึ้นในรู้สึกจะเป็น
ใช่
ZBrush มั้ง
ถูกต้องครับ
นะครับเป็นขึ้นใน ZBrush แล้วก็คือโมเดลเนี่ยตั้งต้นใน SolidWorks ก่อนแล้วเอาเอาตรงนี้ไปส่งให้อีกซอฟต์แวร์นึงเขาช่วยต่อให้
ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้น สนใจการขึ้นรูปลักษณะแบบนี้บอกเราได้ครับเรามีทีมงานที่แบบดูแลเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ไงจนได้เป็นโมเดลออกมาเสร็จเรียบร้อย
อ่าได้เป็นโมเดล
ก็ ไปปริ้น
ใช่ครับถูกต้อง
สั่งปริ้นเลยปริ้นออกมาก็ได้หน้าตาแบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆดูชัดๆโอ้โหดูรายละเอียดแบบนะ สวยงามมาก
อ่ะ
แล้วยังไงต่อพอเราได้พอเราได้โมเดลเราปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต่อมาคือ
เราจะประกอบแล้วหรือยังไง ขั้นตอนประกอบใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปไปไปลงมือทำจริงๆเราในใน
อืม
episode นี้นะครับ episode ที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่า เอ่อถ้าเราดูแล้วเพื่อนดูแล้วอยากจะทำเฮ้ยเราจะทำกีต้าร์ขึ้นมาเองสักตัวหนึ่งแบบอย่างเงี้ยไม่มีใครเหมือนเนี่ย
ครับ อืม
นะครับ เราต้องใช้อะไรบ้างพี่บอมอุปกรณ์ที่สำคัญในการสร้างกีต้าร์ขึ้นมาเนี่ยในการ custom กีต้าร์ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยมีอะไรบ้างกีต้าร์ไฟฟ้าที่เราเห็นเนี่ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่บอมลองลองเล่าให้เพื่อนฟังอธิบายให้เพื่อนฟังนิดนึง
นะ ถ้าเป็นอุปกรณ์จริงๆก็คือ
ครับ
ส่วนใหญ่คอนะครับ
อืม
คอนี้จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป
อันนี้เรียกว่าคอ
อ่าเรียกได้ว่าคอที่เป็นไม้นะครับ
ส่วนที่เป็นไม้ตรงนี้ขึ้นมาก็คือจุดที่เราจับคอร์ดตรงนี้นั่นไว้แบบนี้ก็คือตรงนี้เรียกว่าคอถึงข้างบนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับทั้งหมดเลยนะ
อ่าอันนี้คือคอนะครับ
อ่าแล้วก็
แต่ละ คอมีหน้าที่ทำอะไรอันนี้ก่อนเอาหลักๆก่อน
คอก็จะเป็นเหมือนว่าสเกลแล้วก็จะมีช่องเฟสกีตาร์นะครับ
อ๋อนะครับ
ใช้สำหรับเหมือนก็เรียกว่าแต่ละคอร์ดแต่ละเสียงอะไรเงี้ยนะ
อ่าก็คือแต่ละโน้ตนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเพราะฉะนั้นอันนี้คืออุปกรณ์แรกที่สำคัญมากนะครับ
อ่าแต่ละโน้ต ถูกต้อง อ่า ใช่ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือขายไม่ได้เลย body นะครับ
แล้วมีหลักการในการเลือกไหมตัวนี้ หรือว่าหรือว่าแล้วแต่เราชอบลายหรือแล้วเราชอบลักษณะของเนื้อไม้นู่นนี่นั่น
ตัว ตัวนี้คือหลักการที่ผมเลือกคือความสวยงามมาก่อนเลย
อ่าดูแบบดูดูดูรูปทรงก่อนเลย
<laughs> ใช่ดูทรงก่อนเลย
มีลายที่แบบมีดอกไม้ตามนู่นนี่นั่นก็จัดเลย
ใช่ครับ
แพงไหมครับพี่บอม
บอกราคาเลยใช่ไหมครับ
อ่านิดนึงได้นิดนึงเกินเกิน
อ่าอยู่ประมาณสองพันนิดๆนะครับแค่คอใช่
อ๋อสองพันกว่าบาทคือตัวนี้เฉพาะตัวนี้เลยใช่ไหมมีขายมีแหล่งขายเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่
search คำว่าอะไรครับเวลาเราจะไปหาคอกีตาร์นี่เลยอ่าจีนด้วย
เรียกว่า คอกีตาร์จีน <laughs> มีจีนเลยครับ
เอ้ยโอ
เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ย
้
ถ้าเดิมลายเนี้ยมันจะอยู่ในตัว Ibanez
อืม
ซึ่งเขาไม่มันเป็นตัวเหมือนว่าเป็นตัว signature ของเขาเนาะเขาไม่ได้ปล่อย
อ๋อครับ
นะครับเราก็เลยกีตาร์จริง
หาที่คล้ายๆมา
<laughs> ใช่อันนี้ใช่มา
อ่าว่าไปนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งคือคออันที่สองคืออะไรครับ
อันที่สองคือตัว body เลยนะครับแต่ว่าตัว body คือเรามีอยู่แล้วเราดีไซน์ไปแล้วนะครับ
body เรามีอยู่แล้ว อ่า body ก็สำคัญอย่างที่บอกเราจะไปหาซื้อสำเร็จรูปก็ search หา body
ใช่
หรือทำเอง
ถูกต้อง
จะได้ไม่เหมือนใครอย่างเป็นโจทย์ที่พี่บอมได้รับมาจากพี่ชิม
ใช่ครับ
ครับ body เพราะฉะนั้น body ก็วิธีการเลือกด้วยไงก็ตามใจชอบอีกเหมือนเดิม
ใช่ตามใจชอบ
อ่าดูทรงที่ใช่ก็เอาเลย
ถูกต้องครับส่วนใหญ่คนก็เลือกตามทรงก็มีหลายทรงทรง V ทรง
อ่า ครับ
A ทรง Strat ทรงอะไรไปนะครับ
อ่า นี่เจอของเราทรง A เข้าไปเป็นไง
ทรง A
A แท้ด้วยขอบอก
ใช่ครับ A แท้เลย
เอออ่ะ มีมีอะไรนะคอมี body แล้วมีอะไรอีก
เสร็จแล้วคือเรื่องของเสียงนะครับเรื่องเสียงขาดไม่ได้ก็คือจะเรียกว่า pick up นะครับ
อ่าต้องมีรถกระบะด้วยเหรอ
อ่าไม่ใช่ครับ
เฮ้ยทำกีต้าร์มีกระบะด้วยเหรอ
นะครับอันนี้เรียกว่า pick up หรือว่าถ้าคนไทยเรียกว่า
นี่
contact แล้วกันนะครับ contact อ่า
อ๋อ contact คนไทยคนไทยเรียก contact ฝรั่งเรียกปิกอัพเหรอ
ใช่ไม่
อ่ะเหรอมันชื่อฝรั่งทั้งสองอย่างเลยนะ
ใช่ครับ ก็จะมีสามตัว
ก็คือก็คือไอ้ไอ้ตัวที่ตรงเนี้ยเหรอมันมีหน้าที่ทำอะไรครับพี่บอมผมสงสัยเหมือนกันนะ
ตัวนี้คือรับเสียงเลยแต่แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะคิดว่ามันรับเสียงจากสายโดยตรง
อืม อ่า
แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
ครับ
มันรับเสียงจาก body ด้วยก็คือตัวนี้มันรับเสียงจากการสั่นสะเทือน
อ่า อ่า
นะครับ
อืมอืม
ซึ่งเวลาสายสั่นนะ
อ่ามันก็จะ
สังเกตว่ามันจะลงไปใน bridge แล้วก็ลงในตัว
อ๋อเหรอ
ซึ่งซึ่งดีครั้งหนึ่งมันจะสั่นทั้งตัว
โอ้ advance ว่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ว่ามีหน้าที่ก็คือรับการสั่นสะเทือนของเสียงมาแปลงเป็นอะไรไม่รู้เพื่อที่จะออกเป็นเสียงให้เราได้ยินอย่างนี้
อ่า ใช่ถูกต้อง
อือหือแล้วทำไมมันถึงมีเยอะอ่ะมีต้องมีหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยสี่ห้าอันเลย
มันก็จะมีเกี่ยวกับโทนโทนก็คืออาจจะเป็นล็อกมีป๊อปอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าเป็นโทนล็อกมันก็จะน้ำแหลมแรงๆหน่อยนะครับก็จะใช้เสียงมอน้ำแหลมช่วงนี้
อ๋อก็คือขึ้นอยู่กับความห่างด้วยหรือเปล่าใช่ไหมแต่ละ
เออ ใช่ประมาณใช่ครับ
ห่างจากมันมันห่างจากนี้หรือห่างจากไหนห่างจาก bridge อย่างเงี้ยเหรอ
ห่างจากใช่ห่างจากบิดใช่
อ๋อนี่คือเรียกว่า bridge ใช่ไหมอ่าโอเคยังไปไม่ถึงเอาตรงนี้ก่อนปิกอัพใช่ไหม
ใช่ครับเรียวบิด อ่า
นะครับมีหน้าที่รับรับสัญความความสั่นสะเทือนของเสียงของเสียงมาตรงนี้แล้วก็ส่งให้กับภาคขยายอะไรอย่างนี้ถูกป่ะอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นมีวิธีการเลือกไหมพี่บอม
ถูกต้องนะครับ มีเหมือนกันนะครับ การเลือกคือ จริงๆมันมีหลายแบบมากมันจะมีทั้งแบบคู่และแบบเดียว
อืม
เอาผมผมไม่พูดเรื่องอะไรคือถ้าแบบคู่
อืม
ให้จำว่าเป็นล็อกแล้วกัน
อ๋อ
ล็อกหรือว่าเสียงอุ่นๆเสียงแบบไม่แหลมแต่ถ้าเป็นเดี่ยวคือเสียงใสเสียงแหลม
ครับ ใสๆอ๋อ
อ่า ตอนนี้จะเจอพวก
แล้วระยะในการติดตั้งมีมีผลไหมพี่บอม
ระยะมีครับ
อืมแล้วเราจะรู้ยังไงหรือเราก็ต้องลองเอาก่อนลองผิดลองถูก
ของเราพอดี ผมมีกีตาร์ Ibanez ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งผมชอบทรง Ibanez อยู่แล้วนะครับ
อ่ารู้เรื่องเลยก๊อปนี่
<laughs> เขามีเลย
เห็นไหม
นะผมก็ไปใช้สเกลเขาแหละนะครับ
ครับอ๋อก็คือพยายามหาอ้างอิงจากจากที่มันมีอยู่ก่อนด้วยก็ได้
ใช่
หรือถ้าแบบ อยากลองอยากลองผิดลองถูกเองก็จัดเองก็ได้ก็คือลองปรับเลื่อนเอาอะไรอย่างนี้ว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้เสียงเป็นแบบไงขยับลงมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อครับ อ่าโอเคเราก็จะมีปิกอัพหรือ contact นั่นเอง
อ่า contact ใช่ครับ
ส่วนมากเขาใช้กี่ตัวพี่บอมกีต้าร์ไฟฟ้าโดยทั่วไปสากล
ส่วน ส่วนมากจะสองกับสามตัว
ก็คืออย่างนี้แหละอันนี้คือนับเป็นหนึ่งมาคู่อ๋อหนึ่งสองสามแบบนี้
ใช่ครับน่าเป็นจะเป็นหนึ่ง ใช่
โอเคอันนี้ก็คือสาม สาม contact สามปิกอัพ
ใช่สาม contact นะครับ
อ่าอันนี้มีคอ body มีปิกอัพแล้วมีอะไรอีก
ก็จะมีชุด
bridge ที่บอกไปแบบนี้อันนี้ตัวนี้ใช่ไหม
bridge ใช่ครับ
อ่า bridge นี้มีหน้าที่หลักคือทำอะไรครับ
ตัวนี้ก็เป็นเหมือนตัวของสายดึงสายข้างหลัง
อ๋อก็คือเวลาเราใส่สายคือมันจะมีตุ่มกลมๆใช่ไหมที่เป็นตูดมาก็คือล็อกไว้ตรงนี้แล้วก็ไปม้วนข้างบนตรงนี้อ่าโอเค
นะครับ ใช่ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น
แล้วแล้วทำไมมันถึงมีปรับอะไรตรงนี้ด้วยมันปรับอะไรไว้ทำอะไรครับ
ตัวนี้ใช้ปรับ อ่าเขาเรียกว่า เป็นโน้ตละกันให้มันไม่เพี้ยน
เออ
เพราะว่าปกติคือความยาวของสาย
ครับ
เหมือนถ้าเราเข้าใจคือก็ยิ่งสั้นก็ยิ่งแหลมใช่ไหมครับ
อ๋อเหรอ
อ่ามันก็จะมีมาตรฐานของมัน
เออ อ่ะโอเค
นะครับ
นี่ไงวันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับกีต้าร์เยอะเลยนะครับพามาถูกคนมาก
นะ
นะครับก็หน้าที่หลักๆคือมีไว้ล็อกสายด้วยแล้วก็มีหน้าที่ปรับจูนโน้ตโดยละเอียดด้วย
ใช่ ถูกต้อง
นอกจากว่าเราไปปรับข้างบนนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คืออะไรคือมันเกี่ยวกับระยะของความยาวมันไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับความตึงถูกปะ
ใช่
อ๋อมันมีก็คือจริงๆมันสองส่วนหลักๆคือความยาวด้วยความตึงด้วยความตึงก็ปรับตรงนี้
ใช่ครับ
โอเค
จริงๆคือตอนตอนปล่อยยาวๆเราตั้งเสียงมันไม่เพี้ยนหรอกแต่ถ้าสมมติว่ามากด
อืม
phase สิบสองปกติ phase สิบสองก็จะเป็นเสียงเดียวกันกับช่องศูนย์
อ่า อ่า
ถ้าเราให้มันระยะตรงนี้มันสั้นถ้าเรากดตึ๊ก phase สิบสองมันก็จะสูงแล้วก็จะมาค่อยๆหมุนตัวนี้
อ๋อนะครับอืมนี่ไงสุดยอดจริง
เอาง่ายคือมันจะมีสอง pattern นะครับเออมันไม่มีอะไรซับซ้อน
อ่าครับ บอกตรงไม่รู้เรื่องหรอกอ๋ออย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าเข้าใจเพื่อนๆฟังแล้วก็มีความรู้ดีครับตอนนี้ก็ลองดูครับเป็น
<laughs> ครับ
professional เลยนะครับเรื่องกีตาร์นะครับมีอะไรถามน้องได้หรือถามทีมงานมาก็ได้ครับเดี๋ยวจะไปถามต่อให้
ได้ครับ
นะครับอ่ะอันนี้มี bridge เรียบร้อยแล้วนะครับการออกแบบพวกนี้คือเป็น
อ่า
standard อยู่แล้วป่ะ
ไม่ standard ครับ
แล้วเราจะเอาโมเดลจากตัวนี้มาจากไหนคือถ้าเราไม่มีก่อนเราต้องไปหาตัวตัวจริงมาไหม
bridge ตัวนี้มันอ่า จริงๆก็ผมก็ถือว่าเอามาจากไอ b เนตนั่นแหละอ่า
อ่าก็คือเราก็เราก็คือไปวัด body วัดอะไรเขามาเลยแบบนี้โอเค
<laughs> ใช่ คือ bridge มันจะมีสองแบบมันจะมีแบบที่เป็นสปริงดึงข้างหลังด้วย
อืม อ่าครับ
กับแบบที่เป็น fix
อืม
ก็จะมีความต่างกัน
อืม
นะครับ
แล้วอันนี้เป็นแบบไหน
อันนี้เป็นแบบสปริงครับซึ่งสปริงมันซ่อนข้างใน
อ๋อคือมันมีอุปกรณ์ข้างในนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำจริงเพราะฉะนั้นศึกษาตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับควรจะซื้ออุปกรณ์มารอไว้ก่อนแล้วก็มา
ใช่ ใช่ถูกต้อง
draft ไว้
ครับ
draft แล้วก็เอาไปประกอบใน Assembly ของ SolidWorks นั่นเองนะครับอ่าโอเคมีบิดแล้วมีอะไรอีก
แต่แล้วก็จะเป็นชุดด้านบนเลย
ลูกบิดอ่า
ลูกบิดนะ ซึ่งลูกบิดตอนนี้ก็ไม่เหมือนใครนะครับ
อ่ามีไม่เหมือนใครอีกด้วยอ้าวออกไปก่อนอ่ะ
อ่ะ สังเกตดีครับตอนนี้มันจะเป็นลูกบิดล็อกสายมันจะมีปุ่มนี้ด้วย
ครับ อืม
นะครับ
แล้วมันยังไงครับแตกต่างยังไง
มันแตกต่างกันยังไงมันกันสาย
การสายอะไรครับ
กันสายหลุดอ่า
อ๋อบางทีตรงนี้มันน้อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือสมมติว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้สอดสายแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเข็มเดี๋ยวผมถอดออกมา
อ๋อเข้าใจแล้วล็อกไว้ในรูนี้อีกทีหนึ่งแทงเข้ามาในรูเนี่ยเหรอ
ถูกต้องแทงเข้าไป
อ๋อ
ข้อดีก็คือเราไม่ต้องพันสายหลายรอบ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเราเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกแล้วก็
โอเคเข้าใจนะครับเพื่อนๆคงคงคงมองเห็นมองเห็นกันบ้างเนี่ยให้เพื่อนๆดูนิดนึง
ใช่ อ่ะ
นะครับก็คือเวลาเราเวลาเราจะจะล็อกสายคือเราจะสอดเข้าไปในรูแล้วก็หมุนหลายรอบ
ถูกต้องครับ ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นมีตัวล็อกข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีน็อตแทงที่มันล็อกในรูนี้ไว้ชนข้างหลังอย่างนี้อ๋อโอเค
ถูกต้องครับ อ่า
แหมเพิ่งรู้เพิ่งรู้นะครับเพิ่งรู้เหมือนกันอันนี้
<laughs> ลูกเล่นเยอะครับ
อ่ามีลูกบิดอ่าโอเคไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอุปกรณ์
อ่า
แล้วหลังจากลูกบิดมีอะไรอีกครับพี่พี่บอมพวกนี้อ่ะพวกนี้สำคัญไหม
ก็จะเป็นชุดหัวใจของมันเลย
อ้าวเหรอ
ชุดวงจร volume นะครับ
อ๋อชุดวงจร volume
ใช่
เวลาเราไปซื้อเราไปบอกว่าอะไรครับ
ตัวนี้ส่วนใหญ่คือเขาจะดูกับปิกอัพเป็นหลัก เขาจะดูค่าความถี่
อ๋อ อืม
ซึ่งมันก็มีแค่สองรุ่นนะครับ
ครับ
มันจะมีแบบคู่กับแบบเดียว
อ่า
อ่ะเนี่ยนะครับเราก็บอกเขาว่าเราใช้ปิกอัพแบบไหน
อ่ามีงบมีงบเท่าไหร่
ทางร้าน ใช่มีมาเท่าไหร่
บอกเขาไปงบประมาณเท่านี้พี่
อ่าถูกต้อง
แล้วเขาก็จะจัดมาให้โอเค
ใช่ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็
มีหน้าที่ทำอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้
อันนี้
ทำไมมันต้องมีที่ปรับอะไรตรงนี้ด้วยปรับอันนี้คืออะไรเพิ่มเสียงเหรอ
มันจะมี ใช่อ่าไม่ใช่ครับมันจะมีสามอัน อันนี้ก็คือสังเกตว่ามันเป็นการเลือกปิกอัพ เอาลงสุดก็เป็นตัวหลัง
อ๋อเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับก็คือเหมือนปรับเกียร์เลยนะครับอันนี้ก็คือใช้อันนี้อยู่ตรงกลางก็เป็นอันนี้อย่างเงี้ยเหรอพอมาริมสุดนี้ก็จะเป็นอันนี้
เอาขึ้นมาตรงกลางเป็นตัวนี้ ใช่ อ่า ใช่ ถูกต้องครับ ใช่
อ๋อ
ซึ่งถ้าเล่นถ้าเอาลงมาข้างล่างสุดมันก็จะแหลม เอาตรงกลางก็จะไว้ตีคอร์ดใสๆเอามานี้ก็เอาไว้โซโล่แบบหนาๆอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า อ่าครับ อืมนั่นนะแล้วสองปุ่มนี้ครับจะทำอะไร
สองปุ่มก็จะมีโทนโทนกับ volume
ครับ อืม
โทนก็เป็นทุ้มแหลม
อืมครับ
volume ก็เพิ่มความดัง
ก็คือมาจูนตรงนี้ได้อีกด้วยนอกจากที่เขารับตรงนี้มาแล้ว
ใช่อันนี้ก็คือเหมือนละเอียดแหละว่าใครชอบอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับ
อ่ะหมดแล้ว
อ่านะ มี คอ
คอนะครับ
มี body
ครับ
มีปิกอัพมี bridge
อืม
มีลูกบิด
อ่า
มีอะไรอีกมี volume
ชุดวงจรอ่านะครับ
หมดยัง หมดแล้ว
หลักๆก็ประมาณนี้
นี่นะครับก็ถ้าอยากใส่ไฟก็ไปซื้อไฟเอาไฟดับไฟเราหมดไปแล้วหมดแบตนะครับ
ใช่
แล้วก็ไปใส่ไฟเอานะครับใส่ไฟก็ไปหาไปหาซื้อได้เหมือนกันใช่ไหมไฟวิ่งไฟอะไร แอล อี ดี นู่นนี่นั่น นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะก่อนที่เราจะดีไซน์
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วเราจะได้มาวางให้เรียบร้อยว่าอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับนี่ทั้งหมดของ episode นี้นะครับตั้งแต่ที่มาที่ไปจนแนะนำอุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ๊ยขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งคืออะไรนี่สายสาย
สายอ่ะสาย สายนี้ก็ถ้าเป็นสายลึกๆหรือว่า อ่าถ้าคนเล่นพื้นฐานก็ไม่แตกต่าง
อ่านะครับ
นะแต่ว่าคนเล่นมันจะมีเรื่องของการผสมเนื้อเงินเนื้อ
เยอะเริ่มเยอะไง
เรื่องเยอะครับ
เริ่มโปรไงเริ่มพอพอตอนแรกตอนแรกเริ่มไม่รู้พอโปรแล้วเริ่มหูดี
ใช่ ครับเรื่องหัวดีนะครับ
เออ นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองลองดูแล้วก็ลองไปแบบเขาเรียกว่าอะไรครับลองหาสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็แบบรูปแบบ pattern จะเป็นยังไงจะวางปุ่มตรงไหนยังไงดีนะครับ
อืม
ลองผลิตแล้วลองมาแชร์ให้พวกเราดูด้วย
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหน้า
อ่ะ
episode หน้านะครับเราจะมาพาไปทำจริงเลย
ครับ
นะครับเราจะพาไปทำอะไรบ้างตั้งแต่ปริ้นเลยปะ
ตั้งแต่ดีไซน์เลยนะครับ
อ่าตั้งแต่ดีไซน์เลยดีไซน์ไปแล้วไงดีไซน์วันนี้ไปแล้วไง
อ๋อ ครับแล้วก็ปริ้นไปเลยทีนี้ครับ
อ่าคราวนี้เราจะเริ่มทำจริงแล้วเราก็จะเอา body มาประกอบยังไงอะไรยังไงแล้วระหว่างทำมีปัญหาอะไรบ้างมีอะไรบ้างมี
ใช่
trick มีเทคมี trick อะไรยังไงที่เกี่ยวกับเรื่องการมาวางนู่นนี่นั่นเจอปัญหาอะไรมาเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในตอนหน้าด้วย
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามครั้งต่อไป
นะ
นะครับอาทิตย์หน้าสองทุ่มแต่อาทิตย์นี้เราจะมาเกริ่นเรื่องนี้กันก่อนนะครับ
ครับ
โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ episode นี้ต้องขอบคุณพี่บอมนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตกีตาร์และการเตรียมหาของก่อน
ใช่
นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้ไปดูกันว่าทำยังไง เพื่อนๆจะได้ลองเล่นดูบ้าง
ครับ
นะครับโอเคสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามเรามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เราด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะครับปีใหม่ละจะปีใหม่ละ
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยว เราจะได้มี ของมีเขาเรียกว่าอะไรครับมีแบบคลิปดีๆแบบนี้มาฝากบ่อยๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืมใช่ ครับ